เพราะเราเชื่อว่าทุกสถานที่ที่เราเคยอยู่ล้วนมีความทรงจำ และนี่คือรายการ พี่จ๋าพาเที่ยวหน่อย รายการที่จะพาทุกคนเที่ยวย้อนกลับไปในอดีตของแขกรับเชิญเมื่อครั้งยังอยู่ในรั้วจามจุรี โดย Nisit Recorder
สวัสดีครับ ผมณัฐธนกร จตุรงค์ชัยสถิตครับ
สวัสดีค่ะปอรินดาภูรพงศ์ค่ะ
ขอต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการพี่จ๋าพาเที่ยวหน่อย รายการที่จะพาทุกคนนั่ง time machine ย้อนเวลาไปกับแขกรับเชิญ ฟังเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆ สมัยยังเรียนอยู่รั้วจามจุรีของเรากันครับ เย
เย้
้ ปอคือไม่อยากเชื่อว่าตอนนี้เราเดินทางมาถึง อี พี ห้า กันแล้ว แบบเวลาผ่านไปเร็วมาก
อันนี้คือเรื่องจริงคือแบบผ่านไปเร็วมากจริงนะแบบว่า สี่ อี พี ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเจอทั้งนักร้องนักแสดงดาราหลักประจำช่องอย่างเงี้ยดีไซเนอร์แล้ววันนี้จะได้พบกับใครอะนะ
คือวันนี้ต้องบอกเลยว่าพิเศษสุดๆเลย เพราะว่าแขกรับเชิญเราเนี่ยเป็นทั้งแดนเซอร์ vlogger YouTuber แล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์อีก
โอ้ว้าว
ที่มีผู้ติดตามเป็นแสนคนเลยที่สำคัญแบบสวยและเก่งมากๆเลย อ่ะอ่ะไม่รอช้าละ
โอเค
ขอต้อนรับพี่นัวเนียบวรรัตน์มณีรัตน์ครับ
สวัสดีค่
เย้
สวัสดี
ะส
สวัสดีครับ
วัสดีค่ะทุกคน
พี่นัวเนียช่วยแนะนำตัวให้ผู้ฟังได้รู้จักเหมือนกับตอนที่ยังเป็นน้องเฟรชชี่ได้ไหมครับเนี่ย
เป็น fresh ปีหนึ่งเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อนัวเนียค่ะ อยู่คณะศิลปกรรมค่ะ เอกบัลเล่ต์ค่ะ
อ่า
เย้
เหมือนได้กลิ่นอายอยู่กลับไปแบบสมัยเฟรชชี่ครั้งเลยเนาะว่างั้นวันนี้พวกเราขอให้พี่นัวเนียนั่ง time machine ย้อนกลับไปสมัยยังเป็นม หก ที่กำลังสอบเข้ามหาลัยกันเลยดีกว่า ตอนนั้นน่ะอยากรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้พี่นัวเนียเนี่ยตัดสินใจเข้าคณะศิลปกรรมศาสตร์เอกบัลเล่ต์ครับ
ค่ะ ก็ถ้าเกิดจะให้ย้อนเวลาไปตอนนั้นเลยเนี่ย คือยังจำได้อยู่เลยว่าตอนแรกที่เราตัดสินใจที่จะเรียน อ่า เอกนี้เลยเนี่ย เพราะว่าเรามีความมั่นใจสูงมากว่าเราเนี่ยเต้นบัลเล่ต์เก่ง และคิดว่าถ้าเราเรียนคณะเนี้ยเราจะสบาย ก็แค่เข้ามาเต้นแบบที่แบบว่าเราเต้นอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ ก็เลยลองสอบเข้ามาดูว่าคิดว่ายังไงเราก็เรียนสบายๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเนี่ยก็คือทำงานด้วยเรียนด้วย ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเรียนอะไรที่มันสบายเราอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยตัดสินใจเลือกคณะนี้ค่ะ เอกนี้ด้วยค่ะ
อืมแล้วพอเข้ามามันเป็นไปแบบที่คิดไหมคะพี่นัวเนีย
ไม่เลยค่ะ
โอ้มันเป็นยังไงคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยก็คือ เนี่ยคิดว่าเนี่ยเราคงเรียนแค่บัลเล่ต์แหละง่ายๆเราเคยเรียนมาแล้วเราเรียนมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพวกเอกบัลเล่ต์ของเนี่ยเนี่ยก็คือทุกคนจะเคยเรียนบัลเล่ต์มาแล้วแต่มาต่อยอดที่อ่าปอตรีที่มหาลัยเนาะแต่ก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีแค่การเรียนเต้นเราต้องไปเรียนอย่างวิชารวมของจุฬาของมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องมีเรียนพวกทฤษฎีอีกที่มันลึกขึ้นไปอีกก็เลยทำให้ได้รับรู้ว่าไม่มีคำว่าง่ายนะคะสำหรับการเรียนที่นี่นะคะใช่ค่ะ
ค่ะพี่นัวเนียอยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ได้เข้าเอกบัลเล่ต์พี่นัวเนียมีเอกอื่นหรือว่าแบบคณะอื่นที่สนใจนอกเหนือจากคณะนี้เอกนี้ไหมคะ
ค่ะ มีค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเนี่ยก็พอเรียนจบปุ๊บก็คุยกับตัวเองว่าทำไมไม่เรียนเอกแฟชั่น เพราะว่าเนี่ยก็ตอนนี้ก็ทำงานด้านแฟชั่นด้วยนะคะ แล้วก็อีกคณะหนึ่งเลยที่อยากเข้าเนี่ยคือนิเทศศาสตร์ ใช่ เพราะว่ารู้สึกว่าเราเราอยากแบบเรียนรู้เบื้องหลังอย่างเป็นทางการ ว่าระบบเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นอีกคณะหนึ่งที่เนี่ยก็แบบว่ารู้สึกว่าอยากจะเข้า ใช่ค่ะ
น่าสนใจมากนะคะอีกอย่างหนึ่งค่ะพี่นัวเนียคือแบบว่าปกติน้องๆเนี่ยที่จะสอบเข้าเนาะเขาก็จะสอบแบบเก้าวิชาสามัญหรือตอนนี้เป็นกี่วิชาแล้วก็ไม่รู้เนาะวิทย์คณิตสังคมอะไรเงี้ยแต่พอเป็นเอกบัลเล่ต์คณะศิลปกรรมเนี้ยค่ะเชื่อว่าทุกคนต้องสงสัยแน่นอนว่าอ้าวจะใช้วิชาอะไรไปสอบเข้าอ่ะพี่นัวเนียอันเนี้ยมันสอบเข้ามายังไงล่ะคะเอกบัลเล่ต์
ค่ะ ก็ถ้าเป็นเอกบัลเล่ต์เนี่ยจริงๆแล้วทุกๆปีมันจะไม่เหมือนกันนะคะ ต้องเข้าไปดูในเว็บไซต์ของจุฬา แต่ว่าถ้าเป็นในของปีของเนียเนี่ยก็คือเนียเป็นรุ่นจุฬาเก้าสิบเก้านะคะ เป็นเอกบัลเล่ต์ เอฟ เอ เอ สามสิบสาม เอกบัลเล่ต์ของเนียนะคะ คือนาฏยศิลป์ตะวันตกค่ะ ของปีเนียสอบทั้งหมดสาม part นะคะ มีสามส่วน ส่วนแรกเนี่ยเป็น
อืม
แกด จะเป็น แกด เชื่อมโยงกับ แกด อังกฤษค่ะ ส่วนที่สองจะเป็นข้อสอบของ เอกบัลเล่ต์อะค่ะ เป็นทฤษฎีบัลเล่ต์ค่ะ
อืม
แล้วก็ส่วนที่สามเป็นออดิชั่นเต้นค่ะ คือเข้าไปเต้นให้อาจารย์ที่คณะดูค่ะ ใช่ค่ะ เป็นสามส่วนนี้ค่ะ
ถือว่ามีการสอบที่ค่อนข้างแตกต่างจากแบบน้องๆม .หก หลายๆคนปกติด้วยนะครับที่ว่าต้องไปเข้าไปเต้นออดิชั่นให้แบบว่า
ใช่ค่ะ
อาจารย์ได้ดู
อันนี้เป็นสอบตรง
งั้นแสดงว่า
สอบตรง
อืมเป็นสอบตรงใช่ไหมครับ
ค่ะ
งั้นแสดงว่าเวลาที่แบบพี่นนเนียได้เข้ามาเรียนเนี่ยแน่นอนว่าก็จะต้องแบบว่าแบบมีการทำการแสดงต่างๆมากมายคือแล้วอยากจะทราบอะครับว่าการแสดงอะบัลเล่ต์อะไรที่พี่นนเนียรู้สึกว่าตั้งแต่อยู่มาสี่ปีอะประทับใจการแสดงนี้ที่สุด แล้วคืออยากให้พี่โนเนียลองเล่า moment นั้นตอนนั้นว่ามันเป็นยังไงบ้างอะครับ
ก็ถ้าจะให้เลือกว่า อันไหนประทับใจสุดก็ต้องเป็นอันตอนเรียนจบค่ะ เพราะรู้สึกว่ามันยกภูเขาทั้งหมดออกจากอกที่เราแบบเคยแบบแบกมาทั้งหมดสี่ปี ก็เลยรู้สึกว่าสิ่งณตอนนั้นนะคะ การแสดงครั้งนั้นคือประทับใจที่สุดแล้ว ใช่ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราแบบ ฟินิชทุกอย่างแล้ว มันก็เลยแบบรู้สึกดีที่สุด ใช่ค่ะ
อืมแล้วตอนนั้นคือแบบว่าพี่โนเนียได้การทำการแสดงเป็นเพลงอะไรครับแบบว่าเพลงตะวันตกหรือว่าเป็นอะไรบ้างอะครับ
เป็นบัลเล่ต์เรื่องพากิต้าค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วแบบว่าผลตอบรับก็ค่อนข้างโอเคเลยไหมครับเนี่ยตอนนั้น
ตอนนั้นก็โอเคนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ทางเราที่เป็นนิสิตอะค่ะ ก็จะแบบว่าปรับตัวไม่ค่อยทัน เพราะว่าการแสดงของทุกปีเปลี่ยนไปเรื่อยๆ มันก็เลยแบบว่าปรับเตรียมตัวกันไม่ทันมากกว่าค่ะ แต่ก็ออกมาได้ด้วยดีค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ครับแล้วอย่างนี้จากเด็กเอกบัลเล่ต์ครับมาสู่ปัจจุบันเนี่ยที่พี่นัวเนียก้าวมาสู่เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยอันนี้คือเป็นมายังไงอะครับ
ค่ะ ก็อันนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนว่าเนียเริ่มทำ YouTube จากการเป็นเด็กฝึกงาน ก็คือเราจะได้ฝึกงานตอนปีสามนะคะ ถ้าเกิดเป็นของเนีย แต่เนียไม่แน่ใจว่าน้องๆตอนนี้ต้องฝึกงานอะไรกันอะไรยังไงบ้าง แต่ว่าถ้าเป็นของเนียเนี่ยก็คือได้ฝึกงานตอนปีสามค่ะ แล้วเนียมีโอกาสได้ฝึกงานในบริษัทที่เป็นบริษัทที่ดูแลอินฟลูเอนเซอร์โดยเฉพาะ แต่ว่าบริษัทที่เนียเข้าไปอยู่เนี่ยเป็นบริษัทที่ดูแลอินฟลูเอนเซอร์เกี่ยวกับเกมเมอร์ ก็คือเป็นนักเล่นเกม พวกแบบว่า cast เกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเนี่ยก็เหมือนเข้าไปฝึกงาน เข้าไป create idea เข้าไปคิดคอนเทนต์ แล้วเหมือนกับว่าเจ้าของบริษัทเนี่ยเขาเห็นว่าเราน่าจะทำ YouTube ได้ เพราะเราดูเป็นคนพูดเก่ง เขาเลยให้เราลองทำ ตอนแรกก็คือไม่อยากทำ เพราะว่าเป็นคนที่เป็นคนที่แบบว่าจะสตาร์ททำอะไรสักอย่างยากมากๆ แล้วกับเขาบอกกับเนียว่าถ้าเนี่ยไม่ทำเขาไม่ให้ผ่านฝึกงาน
อ๋อ
ก็เลยเป็นเคสบังคับว่าต้องทำนะคะ ใช่ แล้วพอทำปุ๊บก็บังเอิญว่ามีคนดู ก็เลยทำมาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้ค่ะ ใช่
อืมอ่าอันนั้นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการทำ YouTube ของพี่นัวเนียใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือตอนไปฝึกงานปีสามนั่นเองใช่ค่ะ
อือหือค่ะแต่ว่ารู้มาว่านอกจากบัลเล่ต์แล้วเนี่ยก็มีการเต้น cover ด้วยที่พี่นัวเนียแบบว่าเออชอบที่จะแบบว่าทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็เห็นหลายๆครั้งมากเลยว่าแบบพี่นัวเนียมีการเต้น cover เพลงเกาหลีต่างๆเนี่ยอยากรู้ว่าพี่นัวเนียเนี่ยเคยมีโอกาสไปออดิชั่นค่ายเพลงต่างประเทศจริงๆเลยไหมคะ
อ่า ถ้าเป็นค่ายเพลงเนียไม่เคยออดิชั่นเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนียได้เริ่มเต้น cover dance ตอนอายุประมาณ ยี่สิบสอง ซึ่งก็ค่อนข้างจะ เนี่ยถือว่าแก่แล้วสำหรับการออดิชั่น เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเขาออดิชั่นกันก็จะแบบเด็กอายุแบบ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเหมือนเข้าไปเป็นแบบเหมือนเป็นครูมากกว่า ไปสอนน้องๆเต้น หรือว่าแบบไปรวมทีมให้น้องๆเต้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่เคยมีโอกาสไปออดิชั่นเลยค่ะ เพราะคิดว่าตัวเองตอนนั้นตอนนั้นคิดว่าแบบอายุมันโอเวอร์ไปแล้ว
อืม
ก็เลยแบบว่าไม่ได้ออดิชั่นอะไรเลยค่ะ
อืมถ้าย้อนเวลากลับไปได้ค่ะแบบว่าเราเริ่มเต้นออดิชั่นได้เร็วกว่านี้พี่หนุ่ยคิดว่าอยากเข้าไปออดิชั่นไหมคะ
อยากค่ะ
อือหืออือหือ
อยากลองแล้ว ใช่ จริงๆก็คือถ้าน้องๆที่ฟังอยู่อายุน้อยนะคะ อยากจะบอกเลยว่าอยากลองอะไรลองเลย ใช่ ตั้งแต่อายุแบบน้อยๆ แบบปีหนึ่งเงี้ย เฟรชชี่เงี้ย ทำอะไรทำเลยเต็มที่
อือหือ
ใช่ ก่อนที่จะอายุเกินค่ะ
โอเค อันนี้ก็ฝากน้องๆที่กำลังฟังพอดแคสต์ไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครรักการเต้นที่เรียนเนาะก็อาจจะหาช่องทางอย่างนี้ให้ตัวเองได้เหมือนกันเนาะ ทีนี้จะเห็นได้ว่า เออไม่ว่าจะเป็นงานอดิเรกหรือว่าแม้แต่วิชาที่พี่นัวเนียเลือกเรียนเนี่ยมันเกี่ยวกับการเต้นหมดเลยอะอยากรู้ว่าพี่นัวเนียมีใครเป็นไอดอลหรือเปล่าในเรื่องการเต้นไม่ว่าจะเป็นบัลเล่ต์หรือว่าเป็นแบบอย่างอื่นก็ตาม
จริงๆเนี่ยถ้าเป็นบัลเล่เนี่ยชอบชื่อมิโกะฟากอตี้ ถ้าเป็นไอดอลทางด้านบัลเล่นะคะชื่อมิโกะฟากอตี้เป็นคนญี่ปุ่นอังกฤษลูกครึ่งญี่ปุ่นอังกฤษก็คือเป็นนักเต้นบัลเล่อยู่ที่ประเทศอังกฤษแต่ถ้าเกิดเป็นด้าน cover dance เนี่ยก็จะเป็นทุกคนก็น่าจะชอบคนนี้ก็คือลิซ่า คนไทยของเรารู้สึกว่าเป็นไอดอลได้จริงๆแล้วก็เต้นดีจริงๆอันนี้ก็จะเป็นไอดอลทางด้าน cover dance ใช่ค่ะจะมีสองคนนี้แหละค่ะหลักๆเลย
อืม แล้วแล้วอะไรที่ทำให้พี่นัวเนียรู้สึกว่าโอ้โหฉันชอบบัลเล่ต์มากๆเลยอะอะไรคือ inspiration ตรงนั้นนะ
จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนชอบเพลงคลาสสิกค่ะดนตรีคลาสสิก แล้วก็เนี่ยชอบ movement เนี่ยรู้สึกว่าเวลาเนี่ยเต้นจริงๆแล้วเนี่ยเนี่ยไม่ได้ระบุนะคะว่าเนี่ยชอบบัลเล่ต์แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ชอบเต้นทุกประเภท ถ้าเต้นได้ทุกประเภทเลยก็อยากจะเต้นทุกประเภทแต่ว่าก็ไม่ไหวนะคะก็ได้แค่ไม่กี่อย่างแต่ก็รู้สึกว่าเป็นคนที่ชอบ movement เวลาเนี่ย move เนี่ยเนี่ยใช้อารมณ์ในการ move ด้วยมันเนี่ยรู้สึกว่าพอเนี่ยเต้นแล้วเนี่ยได้ใช้ได้ใช้อารมณ์ได้แบบว่าปลดปล่อยสิ่งที่แบบว่าเนี่ยอยากจะแสดงออกมาผ่านด้านการเต้นทั้งอารมณ์ทุกอย่างแล้วก็ความคิดเนี่ยเนี่ยชอบที่จะถ่ายทอดออกมาทางด้านการเต้นค่ะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยก็ชอบดนตรีคลาสสิกด้วยรู้สึกว่าฟังแล้วแบบว่ามันมีสุนทรียภาพก็เลยบอกว่าชอบที่จะเต้นบัลเล่เป็นพิเศษเพราะว่าบัลเล่มันเป็นการเต้นที่ต้องเต้นกับดนตรีคลาสสิกมันก็เหมือนกับว่าเราได้ฟังเพลงไปด้วยแล้วก็ได้
อืม
movement ไปด้วย ก็เลยชอบบัลเล่อาจจะแบบชอบเป็นพิเศษเต้นบ่อยเป็นพิเศษประมาณนี้ค่ะ
อืมอย่างที่แบบว่าเรื่องของที่พี่นัวเนียได้เต้นบัลเล่ต์ค่อนข้างเยอะมากเนี่ย คือก็เลยอยากจะรู้เลยว่าการเต้นบัลเล่ต์เนี่ยครับมันมีอะไรที่มันยากกว่าการเต้นแบบว่า cover ปกติไหมครับที่พี่นัวเนียรู้สึกว่า อันนี้คือจะแบบยากมากต่างกันเลยเลยนะครับ
สำหรับเมียเนี่ยคิดว่าการเต้นทุกประเภทยากคนละแบบนะคะเป็นแบบว่าแต่ละเทคนิคก็ไม่เหมือนกันหมดเลยแต่สำหรับเนี่ยเนี่ยถ้าเป็นเราพูดถึงเรื่องของการเต้นบัลเล่เนี่ยมันจะยากที่การ control ค่ะเพราะว่าการเต้นบัลเล่เนี่ยต้องแข็งแรงมากๆคือ body แบบ body type เอ่อกล้ามเนื้อทุกอย่างคือเราต้องแข็งแรงมากๆโดยแบบว่า physical ร่างกายของเราอ่ะการเต้นบัลเล่คือร่างกายเราต้องแข็งแรงแต่ว่าเวลาเราสื่ออารมณ์ออกมาเราต้องอ่อนโยนซึ่งมันเป็นเรื่องที่ขัดกันและการเต้นบัลเล่เป็นอะไรที่ฝืนธรรมชาติมากๆมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วฝืนธรรมชาติร่างกายมนุษย์ ฝืนธรรมชาติการ movement ทุกอย่างเพราะว่าเราต้องแข็งแรงแต่เราต้อง คือร่างกายต้องแข็งแรงแต่ว่าเวลาแบบว่าเรามีอารมณ์สื่อมาต้องอ่อนช้อยคือมันขัดมากๆเลย
อือหืออือหือ
มันก็เลยกลายเป็นการเต้นที่ยากเป็นพิเศษประมาณนี้ค่ะ
โอเคครับอย่างแบบแน่นอนว่าพี่นัวเนียเนี่ยเรียนเต้นมาตั้งแบบสี่ปีในจุฬาเนี่ยแต่ที่สำคัญเลยว่าคือมันก็ต้องมีอะไรที่แบบไปลองท้องให้เราแบบมันมีแรงขึ้นมาครับแล้วตอนนั้นแบบว่าหลังจากที่พี่นัวเนียซ้อมเต้นเสร็จทุกครั้งเนี่ยพี่นัวเนียมีร้านอาหารรอบมออะไรไหมครับที่ว่าแบบเสร็จเรียนเสร็จปุ๊บฉันจะต้องไปกินร้านนี้เลยมีไหมครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่อันนี้ต้องบอกก่อนว่า ตอนที่เนี่ยเรียนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบว่าใช้เวลามากมายกับมหาลัย เพราะว่าเนี่ยเป็นคนที่ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย และเนี่ยจะเป็นคนที่รีบเรียนเสร็จปุ๊บวิ่งกลับบ้านทำงานวิ่งไปทำงานเลย ก็เลยไม่ค่อยจะได้แบบ spend time แบบในมหาลัยเท่าไหร่ แต่ว่าสิ่งที่เนี่ยชอบกินเนี่ยถ้าเกิดให้จำความได้เลยคือเนี่ยชอบกินร้านไก่ทอดในอ่าโรงอาหารคณะอักษร อันนั้นคือชอบกินบ่อยๆ แล้วก็ถามว่ารอบๆจุฬาเนี่ยจะกินอะไร ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไปกินที่สยามค่ะ จะมีแบบว่าบ้านหญิง อะไรอย่างนี้ที่กินบ่อยๆที่สยาม แต่ส่วนใหญ่จะหาขนมในสยามเอานะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วตอนนี้รู้สึกว่าเห็นว่าแบบสามย่านของกินเยอะมากและเนี่ยรู้สึกเสี่ยดายมากที่ตอนเรียนไม่ยอมไปเดินสามย่านนะคะ
ใช
คืออยากจะบอกน้องเลยว่าถ้าอยากรู้ว่าอะไรอร่อยก็แค่ไปเดินสามย่านนะคะ เพราะว่าทุกอย่างอร่อยค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมีขนมอีกร้านนึงที่เนี่ยแบบว่ากินค่อนข้างบ่อยเลย เป็นขนมของร้านจูนี่แคนดี้ เป็นรุ่นพี่ที่คณะเนี่ย แล้วตอนนี้ก็เปิดร้านอยู่แถวใกล้ๆสยามด้วย อันเนี้ยน้องๆลองไปลองกันได้ค่ะ ถ้าเกิดจะให้แนะนำนะคะ
เรียกว่าไก่ทอดอักษรนี่คือเป็น legendary ของหลายๆคนเลยนะคะ
เป็นที่เล่าลือเนาะ
อันนี้คือเป็นอาหารคู่กับชาวอักษรแล้วก็ชาวศิลปกรรมอย่างแท้จริงอย่างแท้จริงเลยนะคะอันนี้
เราอยู่ใกล้ไงคะ ก็เลยกินค่อนข้างจะบ่อย ใช่ค่ะ
อือหือค่ะพี่นัวเนียทีเนี้ยตอนช่วงเนี้ยเลยค่ะ ช่วงที่พอดแคสต์นี้มันกำลังจะออกเนาะมันเป็นช่วงของแบบว่าการสอบค่ะของน้องๆมหกตอนนี้คือกำลังเดือดดูเดือดมากทั้งหลายๆคนก็อาจจะมีที่เรียนแล้วหรือหลายๆคนเนี่ยก็ยังจะแบบรอการยื่นคะแนนหรือว่ารอสอบรอบต่อไปอยู่ก็เลยอยากให้พี่นัวเนียเนี่ยช่วยเอ่อฝากกำลังใจถึงน้องๆที่กำลังจะสอบเข้ามหาลัยแล้วก็ถึงนิสิตจุฬาทุกๆคนด้วยค่ะ
ค่ะ ก็ง่ายๆเลยบอกสั้นๆว่าสู้ๆค่ะ แล้วก็เตรียมตัวดีๆสำหรับน้องๆมหกที่กำลังสอบเข้าลองแบบว่าแบ่ง part ดีๆ แบบแยกว่าแบบเราต้องอ่านอันนี้เดือนนี้อันนี้เดือนไหนวันนี้ต้องอ่านกี่ part อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคิดเนี่ยเชื่อว่าในเวอร์ชันของเนี่ยเนี่ยคิดว่าการอ่านหนังสือสำหรับเนี่ยเนี่ยคือการแบ่งเป็นส่วนๆแล้วเกิดวันหนึ่งเรารับผิดชอบในส่วนนั้นได้มันจะโล่งใจ แล้วก็อันนี้เนี่ยบอกเทคนิคของเนี่ยว่าเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือแต่ว่าเนี่ยจะชอบอัดข้อมูลเสียงของหนังสือลงในเป็น voice แล้วก็ฟังเอา อันนี้เป็นเทคนิคของเนียนะคะ เผื่อว่าใครอยากได้เทคนิคเนาะ แล้วก็เตรียมตัวดีๆค่ะ แล้วก็พักผ่อนเยอะๆ สุดท้ายแล้วเวลาสอบเนี่ยก็ต้องใช้แรงกายแรงใจด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากแบบว่าให้น้องๆแบบอย่าเครียดมากพักผ่อนกันด้วยอะไรอย่างนี้ แล้วก็ลองแบ่งการอ่านหนังสือเป็นพาร์ทๆให้ดีๆ ประมาณนี้ค่ะ ก็สู้ๆค่ะ
อืมถือว่าเป็นแบบให้แรงกำลังใจที่ดีเลยนะครับว่าน้องๆมหกหรือว่าเพื่อนมหาลัยเองเนี่ยก็คือได้เทคนิคที่แบบพี่นัวเนียอาจจะลองไปปรับใช้ดูอาจจะเป็นเทคนิคที่ work ได้นะครับเนี่ย
ลองดูนะคะทุกคนเผื่อจะช่วยนะคะ
ครับแล้วแบบว่าจากทั้งหมดทั้งมวลเลยพี่พี่นัวเนียแบบสี่ปีในรั้วของจุฬาเนี่ยครับพี่นัวเนียคิดว่าจุฬาให้อะไรแก่เราบ้างอะครับ
ก็จริงๆแล้วหลักๆเลยคือให้ประสบการณ์นะคะ แล้วก็ความรู้ เพราะว่าเรียนเยอะมากค่ะ รู้สึกว่าเรียนเยอะจริงๆ แล้วก็หนักหนาสาหัส แล้วก็ประสบการณ์ที่แบบว่าได้จากอาจารย์นะคะ เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ แล้วก็กับเพื่อนๆ แล้วก็รุ่นพี่รุ่นน้องด้วย แล้วก็จริงๆแล้วอยากจะบอกน้องๆทุกคนมากๆเลยว่าแบบตอนเรียนอะพยายามแบบใช้เวลาทั้งเรื่องของการร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆ หรือว่ากิจกรรมมหาลัย แล้วก็การเรียนลอง balance ให้ดีๆ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากแนะนำมากว่าให้แบบว่าเข้าแบบว่ากิจกรรมเยอะๆ ถ้าคิดว่าอันไหนมีประโยชน์ต่อเราเนี่ยให้เข้าเยอะๆเลย เพราะว่าเนี่ยยังเสียดายจนถึงทุกวันนี้พอเรียนจบแล้วรู้สึกว่าทำไมเนี่ยถึงแบบไม่ใช้ชีวิตในมหาลัยให้มากกว่านี้ เพราะว่าเนี่ยเอาแต่แบบแค่เรียนเสร็จปุ๊บรีบวิ่งกลับบ้านไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย จริงๆถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยก็คืออยากจะใช้เวลาให้เยอะกับทุกๆกิจกรรมทุกๆกิจกรรมเลย ใช่ค่ะ แล้วก็อ๋ออีกเรื่องนึงที่อยากจะเล่าให้ฟังคืออีกหนึ่งสิ่งที่ได้จากการเรียนในรั้วจุฬาเนี่ยคือสายเลือดชมพูของเรานะคะทุกคน เพราะว่าเนี่ยบอกเลยว่าพอเรียนจบแล้วเนี่ยสายเลือดชมพูค่อนข้างจะแน่นหนานะคะ อะไรที่แบบว่าไปทำงานแล้วแบบเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องจุฬาก็คือแบบว่ารักกันมากค่ะ บอกเลยว่าอันนี้ก็คือแบบว่าพยายามแบบว่ารักพี่รักน้องรักเพื่อนเข้าไว้ เพราะเวลาจบแล้วเนี่ยอันนี้คือได้ใช้แบบเห็นได้ชัดเลยค่ะทุกคน อันนี้มาบอกความจริงเลยว่าจากประสบการณ์ที่ทำงานมาสามปีนะคะ ตอนนี้ สองสาม ปีหลังจากเรียนจบก็คือสายเลือดจุฬาค่อนข้างเข้มข้นค่ะทุกคนค่ะ
ครับถือว่าแบบว่าเป็นแบบว่าทริคเนอะว่าในการที่จะเอาไปใช้ชีวิตในหลังเรียนจบด้วย สุดท้ายครับว่าแบบพี่นัวเนียอยากจะให้ฝากผลงานช่องทางติดตามหน่อยครับว่าเผื่อผู้ฟังที่เขาผ่านเข้ามาฟังพอดแคสต์นี้ครับสามารถเข้าไปตามพี่นัวเนียได้ครับ
ค่ะ ก็สำหรับใครที่สนใจในเรื่องแบบว่าการเต้นต่างๆนะคะ เพราะว่าช่องเนี้ยเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องการเต้นเป็นหลักเนาะ แล้วก็พวกแบบว่าวอล์กเกี่ยวกับสายเกาหลีอะไรอย่างงี้ ถ้าใครเป็นสายเกาหลีน่าจะชอบ แล้วก็ถูกใจช่องเนี้ยนะคะ ก็ฝากช่องเนี้ยด้วยนะคะ ชื่อช่อง YouTube ว่า Nuania Channel ค่ะ แล้วก็อ่าถ้าจะฝากอีกก็จะเป็น Facebook กับ ไอ จี นะคะ ไอ จี ก็ชื่อว่า ไอ จุด เอ เอ็ม จุด นัวเนีย ค่ะ Facebook ชื่อว่า นัวเนีย ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
โอเคค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็ได้ทำความรู้จักแบบใกล้ชิดมากๆเลยกับพี่นัวเนียนะคะ ที่สำคัญเนี่ยได้ความรู้จากเอกบัลเล่ของคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วย ว่าแบบคณะเนี้ยเอกเนี่ยเนาะมันก็เป็นอีกหนึ่งความฝันของน้องๆที่กำลังแบบอยากจะเข้ามาสู่รั้วจุฬาเหมือนกันเนาะแล้วก็คิดว่า อี พี นี้แหละจะช่วยเพิ่มพลังแล้วก็เพิ่มไฟให้ทุกคนเนี่ยได้ทำในสิ่งที่ชอบที่ตัวเองรักแบบพี่นัวเนียเลยนะคะ แล้วก็ทุกคนถ้าเกิดว่าอยากจะรู้จักกับพี่นัวเนียมากขึ้น อยากไปดูเอ่อ vlog ต่างๆ หรือว่าไปดูพี่นัวเนียเต้น ไปดูที่เอ่อไปดูได้ที่ YouTube ที่ชื่อว่าอะไรนะคะพี่นัวเนียขออีกรอบหนึ่ง
นัวเนียค่ะ ช่องชื่อว่านัวเนีย
โอเคค่ะ ทุกคนสามารถไปเจอกับพี่นัวเนียได้ที่ YouTube อีกทีหนึ่งในช่องนัวเนียนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยพวกเราต้องขอขอบคุณพี่นัวเนียบวรรัตน์มณีรัตน์ที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์กับ Nisit Recorder มากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยเป็นเกียรติมากที่ได้มา
ขอบคุณมากเลยค่ะก็เป็นเกียรติกับเราเหมือนกันนะคะที่ได้เอ่อสัมภาษณ์พี่นัวเนียนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ในครั้งหน้าแขกรับเชิญจะเป็นใคร ผู้ฟังทุกคนสามารถร่วมลุ้นร่วมฟังกับพวกเราได้ใหม่ ทุกวันอังคารที่สองและสุดท้ายของเดือนกับพอดแคสต์พี่จ๋าพาเที่ยวหน่อย สำหรับวันนี้ปอรณรักษ์พุทธพงศ์
ณัฐธนกรจตุรงค์ชัยสิทธิ์ครับขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับสำหรับรายการพี่จ๋าพาเที่ยวหน่อยในครั้งหน้า แขกรับเชิญจะเป็นใคร และจะมาเล่าเรื่องราวอะไร สามารถติดตามพวกเราผ่านทาง Nisit Recorder Podcast ทุกช่องทางสตรีมมิ่งออนไลน์ และสามารถสนับสนุนรายการ Podcast ได้ที่บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ เลขที่บัญชี สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด ห้า เจ็ด หนึ่ง ชื่อบัญชี นายณัฐนนท์เจริญชัย และนายวรพัฒน์มนูญสำริด และสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ